ผมดวงเกษตรทำดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่แปลงของผู้ใหญ่ใหญ่ที่บ้าน
หนองบง
บ้านหนองบงอ่าอยู่ตัวนี้จะอยู่เขตทางจังหวัดกำแพงเพชรอ่าอยู่จังหวัดกำแพงเพชร ก็ในชุดนี้เนี่ยจะเป็นแปลงที่เราปรับปรุงดิน ชุดแรกเลย เป็นชุดแรกเลยที่เอาในส่วนของปูน้ำอัลตรากรีนอ่ะมาฉีดปรับอ่าปรับสภาพดินเนี่ยลงที่สิบลิตรต่อไร่ แล้วก็ มีอีกแปลงต่อไปเนี่ยจะมีทั้งปูน้ำตะกรีนทั้งยิปซัมเลยที่ปรับสภาพอ่าที่ที่ปรับสภาพ อ่าทำในในรุ่นรุ่นเดียวกันในรุ่นเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวไปพร้อมกันทีเดียวเลยชุดชุดเนี้ยจะเก็บเกี่ยวก่อนคือชุดที่ฉีดปูน้ำอัลตะกรีนก่อน ก็ตอนนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ตอนนี้ ที่ที่ขุดไปแล้วตัวถั่วแล้วเนี่ย
ก็ เฉลี่ยปกติแล้วเมื่อก่อนก่อนจะใช้นะก็จะได้อยู่ที่ประมาณเต็มที่ไม่เกินห้าตัน
อืมอยู่ประมาณห้าตัน
เต็มเต็มที่แต่ห้าตันเฉลี่ยไม่เต็มที่
อ่าก่อนก่อนก่อนที่เราจะมาปรับปรุงดินแล้วชุดนั้นก็คือยกล่องแคบกว่านี้ใช้
ได้ แคบแคบ เมตรเมตรยี่สิบ
อ่าใช้ยาฉีดฉีดยา
ใช่ใช้เดินเดินไล่ล่องเป็นเรื่องปกติแต่ชุดนี้มาขุด
อ่า ครับ
ขุดแล้วก็วัด
ครับ
คร่าวๆเฉลี่ยตอนนี้ตกอยู่ที่แปดตันต่อไร่กว่า
โอ้แปดตันชุดเนี้ยเราเอารถมาพรวนทำรุ่น คือเราลดการใช้ใช้สารเคมีคือยากำจัดวัชพืชจะจะฉีดช่วงแรกคือใช้เป็นอายาคุมหญ้าช่วงแรกช่วงที่ว่าปลูกเสร็จปุ๊บฉีดยาคุมทับเลยแค่นั้นเอง
จากคุม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอารถมาพรวน เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูตอนที่มามาถ่ายมาพรวนแปลงเนี้ยแปลงแรกที่เอาผานพรวนของช่างสารอะมาพรวนชุดแรกเลยแปลงนี้แปลงแรกเลยครับ นี่แหละ
เป็น
แล้ว
เป็นเป็นเป็นชุดแรก
ผลผลิตผลผลิตเนี่ยก็ถือว่า ดีกว่ารุ่นที่เคยทำมา
เท่าตัวตีเทียเท่าตัวเท่าตัว
เนาะถือว่าถือว่าเท่าตัว
เท่าตัว
แล้วแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเน่าเนี่ย
แทบ
ลดลง
แทบจะไม่มีเลย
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 เออแล้วก็พันธุ์มันที่เคยปลูกเมื่อก่อนก็คือพันธุ์เดียวกันพันธุ์เดียวกันเออพันธุ์เดียวกัน
พันนี้พันนี้
แต่แค่ว่าตอนนี้เราเรามาปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนคือลดต้นต้นทุนการผลิต ลดลดต้นทุนการผลิตคือยังไง คือเริ่มต้นเนี่ยเรา เขาเรียกไงนะ เราเราไม่ต้องจ้างแรงงานเยอะอย่างช่วงที่อ่าตอนเราปลูก เราลดประหยัดเรื่อง
ค่าจ้าง
การการค่าจ้างคือไปได้นิดนึง เพราะว่าปกติเนี่ยจะต้องอยู่ที่
ใช่ใช่ ไร่สามร้อยสิบ
สามร้อยห้าสิบใช่แล้วมา
เหลือสามร้อย
แล้วมาตอนเนี้ยเราก็ขอต่อรองราคาเพราะว่าร่องเรามันห่างกว่า
ใช่
อ่าร่องมันห่างกว่าก็เหลือสามร้อยแล้วก็มาตอนใส่ปุ๋ย เราไม่ต้องจ้างคนงานแบบมาเดินเหยาะแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องจ้าง ใช่ไม่ต้อง
เราเอารถวิ่งพรวนเลย แล้วก็ฉีดยาแล้วก็ไม่ต้องคนงานมาเดินฉีด
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ซื้อเลย
คือ คือมันมันสะดวกหมดเลยก็ได้ลดลดต้นทุนการผลิตการจ้างแรงงานคราวนี้เราสามารถทำเองได้โดยการใช้เครื่องจักรนี่แหละ คือเป็นในทางที่ทำแล้วเนี่ยมันมันประหยัดประหยัดได้เยอะเพราะว่าเราลงทุนครั้งเดียว ได้แบบระยะยาว
น่าน่า น่าจะพูดพูดน่าจะยั่งยืนอ่ะสำหรับถ้าถ้ามาแนวทางนี้ปุ๊บประหยัดต้นทุนได้ทั้ง
ใช่ครับ
แรงงานคนเนาะ
ใช่ครับ
เราใช้เครื่องจักรแทน
ใช่
ยาเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยง
ครับ
เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ท่อนพันธุ์เราก็ใช้น้อยลง
ใช่ใช่เออเพราะเรื่องเรื่องเพราะร่องมันห่างมันห่างกว่า
ท่อนพันธุ์น้อยลง อ่า
แล้วก็เรื่องต้นพันธุ์เนี่ยเราลดปริมาณลงมาได้เลย
เพราะ
โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใช้เยอะอย่างเมื่อก่อน แล้วคราวนี้เราจะได้คัดต้นพันธุ์เนี่ยแบบสวยๆเลยอ่าขึ้นปลูกให้ขึ้นอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดี
เนี่ย
อ่าแล้วเราก็ มันถึงจะได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเราปรับปรุงดินอ่านี่แหละ
เมื่อก่อนเคยเนาะติดตามมันคอนโดเนี่ยแต่ก่อนเขาใช้กรีดตากัน
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะดูนะมันสามชั้นสี่ชั้น
อ่าเนี่ยดก
เออมันเนี่ย มันขึ้นมาลักษณะ
ใช่ อ่านี่
นี่
โอ
กี่ชั้นเนาะ
้ ใช่ <laughs> คืออันเนี้ยที่มันได้ความดกเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ใช้ยากำจัดวัชพืชเพราะยากำจัดพืชเนี่ย
นับ ใช่
พอเราฉีดลงไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อรากของพืชที่การจะออกหัวเพราะว่าเราจะฉีดตั้งแต่ช่วงเดือนแรก มีผลครับมันจะมีผลคือให้พืชเนี่ยชะงักไปอยู่ช่วงหนึ่ง อ่านั่นแหละเราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้รถพรวนปุ๊บความดกที่อ่าที่ดกขึ้นเห็นชัดเจนแล้วก็ บวกกับที่เราปรับปรุงดินเนี่ยมันก็เลยโตเร็วกว่าเดิมผลผลิตเลยมากกว่าเดิมนั่นแหละ
ขึ้นพุ่มตั้งพุ่มเร็ว
อืม
ต้นพอตั้งเร็วปุ๊บก็สู้หญ้าได้
ใช่แปลงเนี้ยเมตรสี่สิบเมตรสามสิบ
อ่าเมตรเมตรประมาณเมตรสี่สิบ
ชุดแรก เมตรสามเมตรสี่ไม่เกินนี้ก็
อ่า
ก็ถือว่าสองเดือนนี่คุมร่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่สองเดือนสองเดือนคุมหมด
อืมสองเดือน อืม
เริ่มแรกที่แรกว่าเมตรห้าสิบจริงๆไม่ใช่พอวัดจริงๆครับ
<laughs> รถเข้าไม่ได้
รถ รอบสองนี่เกือบ เกือบจะเข้าไม่ได้มีบางร่องที่เข้าไม่ได้
เอ่อมีมีมีข้างในเนาะเออมีข้างในที่ที่
มีทางท้ายทางท้ายเข้าไม่ได้ประมาณสามสี่ร่อง
ที่พรวนไม่ได้เออเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวต้องไปดูผลอีกทีนึง
ใช่เพราะว่าตอนตอนเริ่มต้นอ่ะยกล่องคือยังอยู่คือมันเป็นแปลงแรกอ่ะที่เราทดลองใช้รถพรวนไงพอแปลงต่อไปปุ๊บเป็นเมตรห้าทุกแปลงเลยมันก็เลยพรวนง่ายช่วงสองเดือนเพราะว่าถ้ามันถ้ายิ่งเราปรับปรุงดินด้วยแล้วยิ่งใช้รถพรวนกบปุ๋ยเนี่ยมันมันจะโตเร็ว อย่างอย่างที่แปลงผมมาที่ผมอัปเดตให้ดูแปลงผมอะผมก็ใช้รถพรวนแบบทำแบบเดียวกันเลยครับ สองเดือนนี่คือรถ เข้าแทบไม่ได้อะคือแบบแน่นไปหมดเลยอ่ะนี่แหละเราก็เลยต้องทำร่องให้กว้างขึ้นเพื่อที่ว่า พรวนง่ายแล้วได้ร่องที่ใหญ่อ่าแล้วมันเรามันจะได้หัวยาวอ่าก็นี้ขนาดร่องเขาแคบๆนะชุดนี้เป็นชุดแรก มันก็ยังได้คือหัวแบบสุดร่องเลยนั่นแหละได้หัวสุดร่องเลยชุดเนี้ย แต่ผลผลิตถือว่าต่างจาก โอ้โห
เยอะมาก
นี่นี่อันนี้การันตีจากอ่าท่านผู้ใหญ่เลยครับที่ได้ได้ทดลองแล้วว่าคือแนวทางเนี้ยผ่านนะ
น่าจะผ่าน
ถือว่าผ่าน
ผ่าน ผ่านครับ แต่เริ่มจะมีคน
<laughs>
เข้ามาทำตามแล้วเพราะว่าแปลงฝั่งตรงข้ามเขาก็ทำมาปีที่แล้วแต่ก็ยังไม่สมสมบูรณ์
เออ อ่าก็คือของลุงใช้รถพ่วงเหมือนกันแต่ดินยังไม่ได้ปรับอ่ายังไม่ได้ปรับ
ใช่แต่ไม่ได้ปรับปรุงอย่างอย่าง ขี้ไก่ไม่ได้ลองไม่ได้ลองพื้นเขาใส่แค่
อ่า
อีกปุ๋ยสองรอบก็ยัง
ครับ
มาติดอยู่ที่ห้าตันนะนะ
ก็ โอ้
ห้าตัน
เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่าถ้าเราจะปรับปรุงดินแบบเริ่มต้นเลยโดยที่ว่าพื้นที่ได้เยอะ แล้วแบบว่าได้ผลผลิตที่เห็นชัดเจนเลยคืออย่างเนี้ยอย่างที่ผู้ใหญ่ทำเนี่ยคือทั้งขี้ไก่แกบกับปูน้ำเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยปกติ แต่ปุ๋ยเนี่ยใส่เร็วหน่อยช่วงหนึ่งเดือนไม่เกินสองเดือนเนี่ยใส่ได้เลย
สองรอบ
อ่าใส่สองรอบสักสองครั้ง คือขี้ไก่แกบเนี่ยผมผมเน้นย้ำเลยว่าต้องใส่ทุกปีขี้ไก่แกบนะเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์วัตถุที่ถือว่าพืชเนี่ยมันจะกินหมดทุกปี
ใช่
มันกินหมดทุกปีแน่นอนเราอย่าไปหวังว่า ปีนี้เราใส่แล้วปีสองเราไม่ใส่ปีสองหวบเลยนะ
จะเห็นจะเห็น
ผมบอกเลยหวบเลยนะคือผลผลิตมันลดลงเลยนะเพราะว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจำเป็นมากคือมันจะช่วยในส่วนของการอ่าเรื่องโครงสร้างดินทำให้ดินมีอากาศมีออกซิเจนในดิน พืชมันถึงจะเจริญเติบโตได้ดีอ่าแล้วมีค่าสารอาหารเนี่ยครบถ้วนเลยอินทรีย์วัตถุเนี่ยคือจำเป็นมาก แล้วก็ปูนน้ำเนี่ยมาใส่เพื่ออะไรอ่าพี่ๆก็ยังสงสัยว่าใส่ปูนน้ำเพื่ออะไร ปูนน้ำเนี่ยมันจะมาปรับในส่วนของค่า พี เอช ครับ อ่าดินของเราเนี่ยมันจะมีค่า พี เอช ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าแล้วค่า พี เอช ที่เหมาะสมสำหรับมันสำปะหลังเนี่ยมันอยู่ที่ระดับ หก หกจุดห้า ไม่เกิน เจ็ดจุดห้า อ่าเขาต้องการระดับนี้นะครับแล้วถ้าเกิดดินเราอ่ะมันเป็นกรด พี เอช ต่ำกว่าหกลงมาอยู่ระดับสี่กว่าเนี่ย มันจะทำให้พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตที่ช้าเพราะว่าดินพอดินมันเป็นกรดเนี่ยอ่ามันจะเกิดการอ่าถูกบล็อกเรื่องสารอาหารอ่าพอดินพอ พี เอช มันต่ำกว่าห้าลงมาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเราที่เราเคยทำมาเนี่ยผลผลิตเราไม่เกินห้าตันไม่เกินสามตันไม่เกินสี่ตันเนี่ย มันเกิดจากค่า พี เอช ในดินเรามันต่ำลงอ่าแล้วพอต่ำลงจัดปุ๊บเรามองว่าเอ้ยใส่ขี้ไก่ก็งามใส่ปุ๋ยก็งามแต่พวกเนี้ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ในส่วนของขี้ไก่แกบมีฤทธิ์เป็นกรด มันจะทำให้ พี เอช เราต่ำลงแล้วทำให้มันเราเน่าอันนี้พูดถึงเราไม่ได้ใส่ปูนพอปูนเรามาใส่ปุ๊บเนี่ย พี เอช มันจะดัน พี เอช ได้สูงแล้วช่วยปลดปล่อยธาตุสารอาหารทางดินออกมาแล้วปัญหาเรื่องเน่าเนี่ยมันเลยหายไปเพราะว่า พี เอช มันสูงอยู่ที่ระดับที่พอเหมาะอ่าอยู่ที่พอเหมาะแล้วถ้าเกิดมันต่ำเนี่ยมันก็ทำให้มันเราเน่านี่แหละทำไมถึงต้องเอาปูนมาใส่ แล้วในส่วนของยิปซัมเนี่ยอันเนี้ยถ้าปีแรกเรายังไม่ใส่งบประมาณเราไม่เพียงพอเนี่ยใส่ปูนกับขี้ไก่แกบเริ่มต้นก่อนได้แล้วปีต่อไปเราค่อยเอายิปซัมมาทยอยใส่ไปทีละห้าไร่สิบไร่ก็ได้เช่นกัน อ่าส่วนยิปซัมเนี่ยเขาจะปรับในส่วนของโครงสร้างเพราะฉะนั้นโครงสร้างเพิ่มในส่วนของแร่ธาตุอาหารรองอ่าในส่วนของยิปซัมเนี่ยเขาจะแก้เรื่องอ่าดินเค็มดินเกลือปรับโครงสร้างช่วยให้ดินร่วนซุยกักเก็บความชื้นได้นาน อยู่แบบยาวๆเลยครับห้าร้อยโลต่อไร่ใส่ครั้งนึงก็ห้าปีกับหกปีแล้วค่อยมาเติมใหม่สองร้อยไม่เกินสามร้อยโลต่อไร่ อันนี้ในส่วนของยิปซัม นี่แหละก็ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ยิปซัมก็เริ่มจากปูน้ำแล้วก็ขี้ไก่แกบปุ๋ยใส่ปกติใส่เร็วหน่อยช่วงหนึ่งเดือนกับสองเดือนแค่นี้ ก็ วันนี้น่าจะขุดชุดนี้น่าจะน่าจะเสร็จพอดีเนาะ
เด็ด
น่าจะเสร็จพอดีแล้วก็
บ่ายบ่ายน่าจะไปแปลงถัดไป
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวแปลง
เป็นแปลงแปลงที่บำรุง
อ๋อ
เหมือนกันแต่ร่องจะแคบกว่านี้หน่อย
อ๋ออ๋อนี่คือชุดเนี้ยคือฉีดปูน้ำเหมือนกันอ่าฉีดปูน้ำเหมือนกันแต่ยิปซัมยังไม่ได้ใส่
ใช่ใช่ทั้ง ใช่พอพอถังหนึ่งมันจะได้ประมาณยี่สิบไร่เนาะสิบแปดถึงยี่สิบไร่ชุดนี้สองสองแปลงก็ประมาณสิบแปดไร่กว่า
อ่า อย่างเราแบบฉีดไปปีนี้ลงไปสิบลิตรเนี่ยปีสองเราสามารถซ้ำได้อ่าสามารถมาซ้ำแล้วก็ใส่ในส่วนของขี้ไก่แกบแล้วรุ่นต่อไปเนี่ย เราเว้นได้เลยอ่าเราเว้นได้เลย อ่าเว้นเว้นในส่วนของปูน้ำได้แล้วเราก็ใส่ขี้ไก่แกบทุกปีทำแบบเดิมคือใส่ปุ๋ยใส่แกบไก่แกบทุกปี ผลผลิตเราก็จะดีแบบตลอดเลยแล้วอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยอ่าเพราะว่า พี เอช เนี่ย เพราะดินอ่ะมันมันจะปรับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเป็นปีขึ้นไปนั่นแหละ
แล้วฤทธิ์ของยามันก็ไม่ไม่ตกค้างเนาะ
ใช่ใช่
ทำให้ดินเสียเหมือนกันพวกยายาดูดซึมพวกนี้
ใช่ โอ้ใช่ครับเพราะว่าถ้ายาดูดซึมเนี่ยช่วงเดือนแรกฉีดไม่ได้เลยนะ ผมบอกเลยว่าช่วงหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยช่วงที่พืชกำลังเจริญเติบโตนี่ไม่ได้เลยนะยาดูดซึม ต้องใช้เป็นแบบพวกเผาไหม้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ฉีด คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนทำให้สลบไปก่อนอ่ะ
ไม่อยู่
<laughs> ไม่อยู่ นี่แหละสาเหตุเลยถึงต้องเอารถเข้ามาพรวนอืม
ครับ
เนี่ยคนงานก็กำลังเก็บกันโอ้ถึงก็คนงานบ่นเลยว่า เขาเรียกเก็บไม่ยุบไม่ยอกที <laughs> เจ้าของไร่ดีใจมันได้เยอะแต่แต่คนงานนี่เราบ่นเลยโอ้โหมันมันเยอะมากเลยอะคือเข็นไม่ยอมหมดสักทีอ่ะอืมแต่เขาก็ได้ได้
อืม
ได้ต่อตันเนี่ยเยอะอืมนั่นแหละ ก็ ชุดจากจากเจ็ดชุดนี้ไอ้ที่ฉีดปูน้ำตะกี้เนี่ยแล้วก็จะไปชุดต่อไปก็คือชุดที่
พุทธใส่ยิบซ้ำ
อ่าใส่ยิปซัมด้วย
ในสิบไร่
อ่าเดี๋ยวชุดนู้นอ่ะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง
ได้ เดี๋ยวโทรบอกคุณมาเลย
อ่าเดี๋ยวชุดนู้นขุดชุดนู้นเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูจริง
ไอ้แปลงนี้ก็มีแต่คนคอยดูมาจอดดูเป็นแถวหมดเพราะว่า มันมีทั้งเกษตร
<laughs> อืม
เกษตรก็พามาดูงานเนาะในการใช้เครื่องจักรแทนแรงงานแล้วก็ลดการใช้สารเคมี
ครับอืม ครับ
เกษตรมีหมู่ อ่าสิบสองบ้านโนนสมบูรณ์มาแล้วก็หมู่สองบ้านหนองแดน
อ๋อ ครับ
เอามาดูแนวทางไว้ไม่รู้เขาเอาไปใช้มั้งเปล่าไม่รู้
อืม อืม <laughs> ก็อย่างอย่างเราจะใช้รถพรวนเนี่ยก็คือที่มันจะพรวนได้เลยคือจะเป็นดินร่วนปนทรายแบบนี้
อืม
ดินหินต้องเป็นหินกรวด
กวดตากุ้ง
อ่าถ้าเป็นหัวตะกุ้งอะได้ปนทรายกรวดตะกุ้งไม่ไม่เชิงเหนียวมาก
อืม อืมได้
แต่ถ้าเป็นแบบเหนียวเลย
ไม่ได้เป็นแผ่น
เป็นที่มอชันเลยเนี่ยอันนั้นอาจจะพรวนไม่ได้อ่าถ้าพวกนั้นเราก็ต้องยกร่องใหญ่ๆแบบใช้ฉีดยาว
ไม่ได้ อืม
แต่ถ้าเป็นดินทรายดินหินกรวดเนี่ยอันเนี้ยพรวนได้ถ้าเป็นรถรุ่นรุ่น บีนี่หรือว่ารถไถนาเดินตามเนี่ยพรวนได้สบายเลย อาจจะพรวนได้ แต่ตอนนี้ก็คือมีเริ่มมีคนแบบสนใจแล้วเข้ามาดู
นะ
<laughs> เป็นแนวทาง
เดี๋ยวก็คงเดี๋ยวคงไปใช้บริการ ดวงเกษตรทำดีนะครับตัวแทนจำหน่าย
เออ
ฐานของช่างสารใช้ดีครับฐานช่างสาร
เออ เพราะตอนเนี้ยผมผมเป็นตัวแทนจำหน่ายคือทั้งปรับปรุงดินก็คือจะมีอะไรบ้างก็จะมีปูน้ำตะกีนที่เราที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วก็มียิปซัมเกษตรทำดีแล้วก็ฉีดทางใบก็จะมีเทอร์โบซีเทอร์โบมิกเนี่ยอันนี้คือที่ที่เราใช้ในส่วนของการบำรุงกับ อ่ารองพื้นกับการบำรุงแล้วก็ส่วนของผานเนี่ยตอนนี้ก็คือของช่างสารเนี่ยผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของทางร้านโดยตรงเลยเป็นเป็นตัวแทนฝ่ายขายของทางร้านโดยตรงเลยอุปกรณ์ครบครับจะเป็นรุ่น B หรือจะเป็น รถไถนาเดินตาม มีครบเลยครับอุปกรณ์มีครบเลย ถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับตามผมเนี่ยได้ได้ที่ ดวงเกษตรดีจะเป็น Facebook TikTok หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube มีหาได้ทุกช่องทางเลยครับยังไงก็เจอ